ผู้สูงอายุดูด่วน กรมบัญชีกลางแจ้งแล้ว การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ดูด่วนไม่ดูจะเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่มีผู้โพสต์คลิปโดยมีใจความสำคัญว่า อนุมัติเบี้ยยังชีพรายเดือน 3,000 บาท สำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ชี้แจงว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเป็นข้อมูลเท็จ ปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังคงยึดระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุ ดังนี้ อายุ 60-69 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 70-79 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตรา 700 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 80-89 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตรา 800 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตรา 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งคุณสมบัติของผู้มีสิทธิจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีดังนี้ 1. สัญชาติไทย 2. มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรี ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมกิจการผู้สูงอายุ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0 2 6 4 2 4 3 3 6 บทสรุปของเรื่องนี้คือ ปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพ ยังคงยึดหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุ โดยมีตั้งแต่อัตรา 600 บาท 700 บาท 800 บาท และ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนตามแต่ละช่วงอายุค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ